มีข่าวล่าสุดน้อง ตะกี้ถึงไหน
ข่าวล่าสุด
นายกเข้าบ้านพิษณุโลกน้อง
เรียกถกหน่วยงานความมั่นคงค่ะเกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาท่านนายกเข้าบ้านพิษณุโลกไปเมื่อตอน 9:30 นนะคะ ไปประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคง เรื่องผลการประชุม JBC นี่แหละค่ะรวมถึงแนวทางการแก้ปัญหาข้อพิพาทในพื้นที่ชายแดน
เท่าที่นักข่าวเห็นมีคุณภูมิธรรมเวชยชัย
คุณประเสริฐจันทรรวงทอง
รัฐมนตรีดีมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีต่างประเทศ
รัฐมนตรีช่วยกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้าด้วยนะฮะ
แล้วก็มีเลขาสมช.ค่ะคุณฉัตรชัยบางชวด
ก็คาดการได้เลยว่านี่คงจะรวมไปถึง
หารือ
JBC รวมถึง เกี่ยวกับข้อต่างๆทั้งหมดเลยเนี่ย ผลการหารือ JBC และนำไปสู่การแถลงการกระทรวงต่างประเทศของไทยที่ผิดหวังต่อท่าทีกัมพูชา ที่ไม่ยอมรับความร่วมมือจากไทยในการแก้ปัญหาลดความตึงเครียดวางกันสะท้อนว่ากัมพูชา ขาดความตั้งใจในการหารือทวิภาคี รวมถึงกัมพูชาอ้างเรื่องแผนที่1:200,000 ซึ่งทางการไทยยืนยันว่าที่ประชุม JBC
ไม่ได้หารือในประเด็นที่กัมพูชาจะนำพื้นที่ 4 จุดเข้าสู่การพิจารณาของศาลโลก
เพราะการประชุม JBC วันครึ่งที่ผ่านมาเป็นการหารือเทคนิคเท่านั้นเอง
ค่ะ 1 คือไอ้เรื่อง 4 พื้นที่ที่กัมพูชาจะเข้าสู่พิจารณาศาลโลกเนี่ยไม่มีในการประชุมรวมถึงไม่ได้หารือถึงประเด็นแผนที่ตามที่กัมพูชาอ้างเป็นการหารือในประเด็นเทคนิคการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 2 ของการสำรวจและจะทำหลักเขตแดนตามแผนแม่บทค่ะที่ไทยเดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งคือเดือนกันยายน
ขณะที่ในส่วนกระทรวงต่างประเทศแจ้งกำหนดการแถลงข่าว โดยอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงต่างประเทศ และอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำพนมเปญ และประธาน JBC ฝ่ายไทย คุณประสาทวินิจฉัย พร้อมด้วยอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายเบนจามินสุการจนัทจที จะแถลงเวลาบ่ายโมงตรง ที่ห้องแถลงข่าวกระทรวงการต่างประเทศบ่ายโมง ก่อนจะถึงบ่ายโมง นานๆจะได้เห็นการตอบโต้สักหน่อย กว่าจะโต้ทีตอนดึกเลยน้อง อย่างที่บอกไป เอานี่คนละเรื่องซะแล้ว อยู่ไหน
เรื่องอะไรคะกระทรวงต่างประเทศเหรอคะ
ใช่
ที่โตตอน2 ทุ่ม 3 4 ทุ่มครึ่งใช่ไหมคะ
เอาก่อนหน้านั้นก่อน กัมพูชามาไล่มา ที่ลำเจีย กัมพูชานี่เขามีรัฐมนตรีดูแลกิจการชายแดนเลยนะ เนี่ยคือเป็นประเทศที่มีความหมกมุ่นมากเลยกับเรื่องนี้ มุ่งมั่นพูดผิด เห็นไหม มีกระทรวงกิจการชายแดน ประมาณนั้นน่ะ ใช่ไหม ของเราเนี่ยมีอยู่กระทรวงเดียวถ้าเป็นชายแดนคือกระทรวงกลาโหม ใช่ไหม
นี่ไงคะตำแหน่งก็คือรัฐมนตรีรับผิดชอบสำนักงานเลขาธิการกิจการชายแดนแห่งชาติกัมพูชา
เห็นไหม
ก็คือคุณลำเจีย รัฐมนตรีรับผิดชอบสำนักงานเลขาธิการกิจการชายแดนแห่งชาติกัมพูชาคือเขามีสำนักงานเลขาธิการกิจการชายแดนแห่งชาติกัมพูชาเลยอะค่ะ
และ
แล้วก็คุณลำเจียเนี่ยเป็นรัฐมนตรีที่รับผิดชอบสำนักงานกิจการชายแดนที่ว่านี้ ฝั่งเขาจะเป็นคุณลำเจียนะคะที่ไปประชุม JBC เนี่ย เป็นตัวแทนและเป็นประธานกรรมาธิการร่วมฝ่ายกัมพูชาส่วนฝั่งเราก็จะเป็นคุณประสาทวินิจฉัยที่ปรึกษาของกระทรวงการต่างประเทศด้านเขตแดนของเราเนี่ยเป็นประธานกรรมาธิการร่วมฝ่ายไทยคือคุณประสาท
ช่วงนี้ ยุติการด่าทอกันเองสักนิดหนึ่งเอากันพอประมาณวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแสดงท่าที แต่ ตอนนี้ต้องเป็นทีมประเทศไทยแล้วนะ นี่ไง และอย่างที่บอก ประเภทถึงขนาดไอ้เรื่องรัฐประหารจบแล้วนะ ความเห็นตรงนี้ชัดเจนและผมเชื่อว่าคนดูผมเป็นส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด ไม่เห็นด้วยรับไม่ได้คนละเรื่อง ข้อต่อมา ลบเลย อันนี้ก็เกินเหตุ มันไม่มีหรอก ท่านผู้ชม อย่างมากก็คือกรณีถ้าเขาลุกล้ำเข้ามา ย้ำว่าเราจะไม่เป็นฝั่งลุกล้ำเข้าไปแน่นอน MOU 43 ซึ่งเขตแนวชายแดนทางบกเป็นยังไง ที่ยังมีปัญหายังไม่สามารถที่จะไปสู่การขีดเส้น ก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ จนกว่าจะตกลงกัน
ค่ะ
ถูกไหม แต่ถ้าลุกล้ำเข้ามาทำผิด MOU 43 ซึ่งคุณลงนามเอาไว้เอง มันก็ต้องพูดกันว่าถอนซะ หยุดซะ เลิกซะ ไม่อย่างนั้นเข้ามา ลักษณะอย่างที่ว่า คูเลตเนี่ยไม่ได้มาขุดคูเลี้ยงปลาเล่นนะ คูเลตเนี่ย ไม่ใช่ว่างๆเห็นที่ตรงนี้ มาขุดเอาปลาดุกไปปล่อยนี่ไม่ใช่ มันคือสนามเพาะ
ก็คือ
ทางการทหาร
ก็คือทหารเนี่ยจะลงไปอยู่ข้างในแนวข้างล่างที่ขุดไว้เนี่ยค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชัดเจนว่าถ้าละเมิด MOU 43 มันก็แปลว่าต้องดำเนินการตามขั้นตอน 1 2 3 เพราะเราเป็นประเทศใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นการลุกล้ำอธิปไตย และถ้าเกิดอะไรขึ้นเหมือนที่เกิดเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม นี่คือการตอบโต้ ป้องกันตัวเอง ที่ได้สัดส่วน เข้าใจใช่ไหม ตอบโต้ไม่ใช่คำว่าตอบโต้ด้วยตอบโต้ใช้ไม่ได้ ป้องกันตัวเองที่ได้สัดส่วน
อืม
<coughs> เท่านั้น ไอ้ถึงขนาด จะก่อเรื่อง ยกเว้นว่าจู่ๆกัมพูชาเกิดยิงอะไรข้ามมาอันนั้นเป็นอีกแบบหนึ่ง และเราก็จะตอบโต้แบบที่ได้สัดส่วน เพราะเราเป็นประเทศใหญ่
อืม
เขาต้องการจะดึง ให้นานาชาติเข้ามาไง
ค่ะ
ว่าเราไปรังแกอีกแล้ว
อืม
1 2 3 4 5ประเทศใหญ่มันก็ทำตัวลำบากอยู่นิดหน่อย เพราะเราก็ไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดจะเป็นมหาอำนาจไง
ค่ะ
จะทำอะไรก็ได้นั่นก็ไม่ใช่ใช่ไหม และอย่าลืมว่า สองประเทศนี้ ไม่สามารถจะแยกออกจากกันได้นะ ก็จะต้องอยู่กันอย่างนี้
เพราะว่า ค่ะ
ไม่สามารถ ย้ายบ้านหนีมันทำไม่ได้ไม่เหมือนย้ายบ้าน
อืม
หรือจะให้เขาย้ายบ้านออกไปมันก็ไม่ได้มันก็จะต้องอยู่อย่างนี้ อันนี้มองในมุมที่ต้องรัดกุม แล้วก็อะไรนะตะกี้ที่บอก ช่วงนี้ ต้องคำนึงถึงความเป็นเอกภาพด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าถามผมทางกองทัพ ท่านก็แสดงบทบาทของท่านแล้วจริงๆเป็นเอกภาพนะ
ค่ะ
กับรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
เพียงแต่มีคนไปจับมาบางประเด็นมาตีไง ถ้ามองในมุมหนึ่งกองทัพเขามืออาชีพนะ
ค่ะ
เป็นเอกภาพขั้นตอนกระบวนการ แน่นอนเกิดอะไรขึ้นลุกล้ำเข้ามาเราตอบโต้ ไม่ใช่ตอบโต้ ป้องกันตัวเองตามสัดส่วน
ค่ะ
ถูกไหม ถึงเวลารอขั้นตอนสมช.ประชุมก็ออกคำสั่งทันที1 2 3 4 5และกองทัพเขาก็รู้ เช่นเดียวกับรัฐบาลว่าการปิดแบบเด็ดขาดอย่างปิดด่านเนี่ย มันกระทบกับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน แล้วมองในมุมทั้งสองประเทศด้วย ประชาชนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยทางฝั่งโน้นเนี่ย แล้วจะแปลรู้เรื่องไหม เดี๋ยวหาว่าคุณเซ็นซื้อไปอีกอะ ฮะ มีรายงานสำนักข่าวเฟสนิวว่า 9:30 นที่ผ่านมาเนี่ยสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภา
กล่าวสุนทรพจน์พิเศษจากทำเนียบวุฒิสภาค่ะ
ในช่วงเช้า
ของวันนี้แหละ
ของวันนี้ โดยจะ
นี่เหรอคะ
สุนทรพจน์3หัวข้อน้อง
หัวข้อที่1ถ้าตามรายงานก็คือศาลถึงแรงงานกัมพูชาในประเทศไทย2คือศาลเกี่ยวกับกรณีช่องพรมแดนไทยกัมพูชาและ3คือศาลเกี่ยวกับการยื่นคำร้องต่อ ICJ ก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเราทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
เขาจะมาไม้ไหนอีกเนี่ย ไม่ต้องเปิดหรอกเปิดไปก็ฟังไม่รู้ ฮะ เนี่ย
หรือว่าจะมีคุณผู้ชมฟังออกไหมคะ
ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวรอดูของประเทศไทยนายกประชุมที่บ้านพิษอยู่นะ
ค่ะอุ้ยแต่ถ้าดูจากลักษณะเขาเรียกอะไรภาษากายอ่ะก็ดูดุเดือดอยู่นะคะดูสีหน้าแล้วก็การชี้นิ้วไหม
เขายั่วยุเรา ท่านผู้ชม เขายั่วยุทุกรูปแบบ เขายั่วยุ เราก็ไม่ตกเป็นเหยื่อนะพวกเรา จริงๆ เข้าหน้าอะไรอ้าวนึกว่าเข้าหน้าโน้นอยู่ เดี๋ยวรอดูฝั่งไทยดีกว่ามีแถลงไหม
หมายว่าเดี๋ยวมี
ฮะ อ้าวนี่จริงๆเมื่อวานนี้เนี่ยพูดจริงๆนะ แถลงการนายกเรื่องแรงงานเนี่ยถูกใจนะ คือ เอาจริงๆ อันนี้เป็นการส่วนตัวท่านผู้ชมจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เถอะ คือ มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้ว บอกเลยว่านี่อะไรเนี่ย จู่ๆ จะมา อะไรใครในประเทศอะไร แล้วบอกแต่ถ้าจะเรียกกลับก็เป็นสิทธินะ มันขึ้นกับประเทศของคุณเองนะ สุดท้ายก็คือไม่เอาเรื่องความสัมพันธ์ประเทศมาเล่นการเมือง
แล้วก็มาตรการอะไรก็ตามเนี่ยให้ยึดผลประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนเหนือผลประโยชน์ทางการเมืองในประเทศตัวเอง
อันนี้แหละบรรยอดล่าที่3นี่ด่าเลย เอาจริงๆ อันนี้ความเห็นส่วนตัวท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมก็ได้นะแต่ในมุม หวังเจนลักษณะแบบนี้ ก็ กติกา ใช่ไหม ไม่ใช่ประมาณ นึกออกใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวก่อน ไม่เอา ไม่ต้องเปิด พิยุทธ์อ่านข่าว cover ท่าฮุนเซน หน่อย ผมทำไม่ได้ น้องเคยได้ยินไหม
ว่าอะไรคะ
ตำนานเกี่ยวกับเวลาเกิดมาเนี่ยดาวตก มีไหม นี่อยากจะไปล้อเลียนเลยเดี๋ยว เกิดวันหนึ่งมีเหตุจะต้องหลบหนีเข้ากัมพูชาเข้าไม่ได้ <laughs> เอาจริงๆในความเห็นส่วนตัวผมนะ เมื่อวานนี้เนี่ย10 โมงกว่าที่นายกโพสต์เนี่ยเรื่องแรงงานน่ะ ผมว่าดี
ค่ะก็คือเข้มข้นแต่ว่ายังสุภาพ เข้มข้นขึ้นถึงสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ฟาดแบบสุภาพอ่ะ คือ จะเอาความเดือดร้อนของประชาชนไปเล่นการเมืองอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ยอดหน้าสุดท้ายอ่ะ
มาตรการอะไรที่คุณออกมาเนี่ย
มันต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
เหนือผลประโยชน์การเมืองในประเทศของตัวเอง
และที่ปิดท้ายก็คือเอาความเดือดร้อนประชาชนมาเล่นการเมืองนั่นแหละ เล่นการเมืองนั่นเนี่ย ผมว่าโอเคนะ อาจจะผู้ชมชอบไม่ชอบก็ตามทีปัญหาคือมันมาช้า
ค่ะ
ใช่ไหม อย่างประเด็นเรื่องเน็ตเรื่องไฟเนี่ยตัวอย่างหนึ่ง หรือก่อนหน้านี้สุภาพเกินไป
ใช่มันกลางไป
ผมถึงบอกว่าคุณนพดลปัทมะ เอาจริงๆเป็นคนในนะข้อเรื่องการสื่อสารก็ว่าไง
จริง ข้อที่4ที่คุณนพดลเห็นควรว่ารัฐบาลต้องทำเพิ่มเติมเนี่ยก็คือควรปรับความเข้มข้นในการสื่อสาร และจัดวางบุคคลที่จะต้องสื่อสารเพื่อให้ได้สัดส่วนกับการให้ข้อมูลของฝ่ายกัมพูชาก็คือพูดง่ายๆเหมือนกัมพูชาเขาออกมาเยอะกว่าเรา
แต่เราก็ต้องเป็นประเทศที่ใหญ่
ค่ะ
แต่มันก็ต้อง
ได้สัดส่วน
เอากันสักหน่อย
อย่างน้อยก็คือต้องมีบุคคลที่จะสื่อสารและให้ได้สัดส่วนกับการให้ข้อมูลของทางฝั่งเขาด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับเขาให้ข้อมูลอยู่ทางฝั่งเดียวอะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้ทันการครบถ้วนรวดเร็วและได้น้ำหนัก คนไทยเพื่อให้ความมั่นใจกับคนไทยว่ารัฐบาลจะสามารถรักษาอธิปไตยของไทยและรักษาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านได้
ในทางการเมือง นายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลจะมีน้ำหนักในการที่จะพูดจา ฝั่งโน้นเขาจะต้องเห็นว่าฉันมีความเข้มแข็งแปลว่าประชาชนคนไทย ต้องมีความเชื่อมั่น น้ำตรีจึงต้องบริหารให้มันเกิดความสมดุล เรื่องความรู้สึกของคนไทยด้วย
ค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงการวิจารณ์108 พันประการอันนั้นต้องยกไว้แต่หมายถึงคนไทยโดยทั่วไปเนี่ย มันต้องบริหารให้สมดุลเพื่อจะรวมใจไทยเป็นหนึ่ง อาจต้องยอมรับไม่ได้แปลว่าจะไปรบกับเขา แต่ ต้องให้เกิดการยอมรับรวมใจกันเพื่อจะต่อสู้ ในเชิงเรื่อง ทางการทูต คือ ต้องบริหารความรู้สึกคนไทยด้วยพูดได้ง่าย ไม่งั้นไม่รู้ไปถึงไหน เหมือนเมื่อวานนี้เนี่ย โอ้โห พี่น้องไบร์ทเห็นในไลน์ใช่ไหม
เห็นค่ะ
พี่ถึงขนาดบอกบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย ป่านนี้ยังไม่แถลงเลยเหรอวะ ใช่ไหม คือมันอินน่ะ
ค่ะ
ที่เรียกร้องคือกระทรวงต่างประเทศแหมจะแถลงวันนี้
ค่ะ ซึ่งมันช้ากว่าทางฝั่งเขาไงคะ